สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านไปชมงานก่อสร้าง เจาะอุโมงค์ครับระบบรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่คลองขนานจิตรครับ ท่านผู้ชมครับตรงจุดนี้เองนะเป็นงานก่อสร้างในส่วนของการเจาะอุโมงค์ครับ สัญญาตามสัญญานะครับที่ระบุเอาไว้มีโครงการอะไรบ้างเดี๋ยวนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าโครงการในการเจาะอุโมงค์มีอะไรบ้างงานอุโมงค์และงานโครงสร้างต่อเนื่องครับท่านผู้ชมครับรวมระยะทางทั้งหมด สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตรครับท่านผู้ชมโดยแบ่งออกเป็นสามส่วนครับส่วนแรกเป็นงานอุโมงค์ ประมาณระยะทางนะครับแปดกิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับ นะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยระบบ ไฟฟ้านะเป็นรถไฟฟ้าระดับดินครับระยะทางรวมทั้งหมด สามจุดสองสาม กิโลเมตรครับท่านผู้ชม แล้วก็ทาง ทางทั้งหมด ศูนย์จุดเก้าหก กิโลเมตรครับท่านผู้ชมนี่เป็นส่วนที่หนึ่งนะครับในส่วนที่สอง เป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างรองรับงานระบบไฟฟ้าสี่แห่งด้วยกันครับรวมถึงถนนต่อเชื่อมกันครับท่านผู้ชมครับส่วนส่วนที่สามเป็นงานระบบรางระบายน้ำงานรื้อย้ายสาธารณูปโภคต่างๆครับ รวมทั้งหมดนะฮะในสัญญาตรงนี้ค่าก่อสร้างทั้งหมดนะครับ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน สามแสนเก้าหมื่นสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบ วันครับ บริษัทที่รับผิดชอบในการในโครงการนี้ นะฮะหรือในโครงการการก่อสร้างเจาะอุโมงค์ตรงนี้ได้แก่บริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชนครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมรายละเอียดคร่าวๆครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ทางทีมงานของบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างเพิ่งจะเริ่มเข้าไซต์งานครับท่านผู้ชมครับ เราก็มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม จากสถานี จันทึก เราวิ่งตรงมาเรื่อยๆแต่ทางไม่ดีครับท่านผู้ชม นะฮะแต่ก็พยายามจะขับมา ดูความคืบหน้าการก่อสร้างอุโมงค์ทางคู่ กับสถานีรถไฟนะครับ ที่คลองขนานจิตรครับท่านผู้ชม สถานีรถไฟคลองขนานจิตรนะครับท่านผู้ชม จะขนานไปกับ ลำตะคองครับท่านผู้ชมฝั่งนู้นที่ท่านเห็นอยู่นั่นนะฮะ เป็น มอเตอร์เวย์ครับท่านผู้ชมหรือตรงนั้นเขาเรียกว่าลำตะคองนี่เอง นะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็แย้มออกมาแล้วครับท่านผู้ชม สถานีรถไฟนะคลองขนานจิตรครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง นะฮะ เอ่ออยู่บนเขานะครับ ที่ด้านขวามือของท่านนะครับ เป็นแนว ที่จะทำการเจาะอุโมงค์ครับ อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงจะอยู่ตรงแนวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นไซต์งานของบริษัท ที่จะทำการขุดเจาะอุโมงค์ครับช่วงนี้หน้างานกำลัง เเริ่มต้นเปิดปากอุโมงค์ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นแคมป์คนงานครับสำหรับเจ้าหน้าที่ ที่ทำการก่อสร้างตรงบริเวณปากทางอุโมงค์ครับท่านผู้ชมครับ
พักที่ไหนเนี่ย ยังไม่มีพักแล้วบ้านพักก็ยังไม่ทำเสร็จยังทำไม่เสร็จเหรอ โอ้ยผมเห็นทางนู้นแล้วทางนู้นทำ พี่สบายพี่อยู่เนี่ยเล็บดี
ครับแนวอุโมงค์ทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูง
ทางตั้งแต่ บ้านเกาะลงไป
ตรงจุดนี้จะอยู่ด้านหลังสถานี
ร้องไห้เป็นแถวอ่ะ สี่คนแต่มันมาฮือมาเหลือเกิน
รถไฟคลองขนานจิตรครับ จะขนานคู่ไปกับแนวอุโมงค์รถไฟทางคู่
แล้วเสร็จแล้วอยู่เวรแล้วสอง พอรถไฟไปแล้วเอาแล้ว ผ้ากระป๋อง ถูถูจนเหนื่อยอ่ะ ไม่ไหว เพราะผมไม่ถ่ายทำมาหมดแล้วที่ที่ที่ทางนู้นเนี่ย บ่นกันเป็นแถวเลย ไปถึงอำเภอพลน่ะ มันใหญ่เกินไปอ่ะ มันทำเกินตัว เอาวันนี้พี่แกพี่แกหยุดเนาะ
ครับก็วันหยุด
อืม
พักผ่อนยังไงนี่แหละ
อ๋อในส่วนในส่วนตรงนี้ อุโมงค์ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังวางรางรถไฟในอุโมงค์อยู่
ใช่ครับ
ระยะตรงนี้เนี่ยกี่กิโลพี่
มันประมาณ ไม่ถึงโลนะครับ
ไม่ถึงโลเหรอ
ครับมันก็ไม่ไกลนะ
มันก็ไม่ไกล
จากตรงนี้ไปถึงตรงเนี้ย
อ่า
ที่ผม
เคยเข้าไปไหม
ไม่ไม่ไม่เคยเข้า
ส่วนตรงนี้เป็นของรถไฟความเร็วสูงแต่ที่ผมดูใน
ใช่
ในข้อมูลเนี่ยมันแปดกิโลรถไฟความเร็วสูง ประมาณแปดกิโล
ครับประมาณนั้น
อืมในส่วนของ เอ่อรถไฟทางคู่ ที่วิ่งจากเอ่อคลองขนานจิตรไป จะไปออกตรงนั้นเขาเรียกบ้านอะไรอ่ะพี่
ตรงไหนครับ
ตรงที่จะไปออกทะลุทะลุอะ
คลองไผ่ครับ
คลองไผ่ใช่ไหม
ครับผม
ประมาณตีเท่าประมาณสักกี่ร้อยเมตร
ประมาณจะ ประมาณสี่โล สี่โลสี่โลกว่านี่แหละครับ
หืม สี่กิโล
จากปากอุโมงค์ฝั่งนู้นนะ
อ่า
ประมาณเนี่ยสี่โล
สี่กิโล
ครับ
อืมโอเค
โลกว่า เพราะจากคลองไผ่มาขนานจิตรก็ประมาณหกกิโลกว่ากับเจ็ดกิโล
อืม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  เพราะช่วงนี้เป็นของอีกบริษัทหนึ่งนะ เอ่อส่วนรางคู่ตอนนี้ตั้งแต่สี่คิ้วตั้งแต่คลองไผ่ไปตอนนี้หยุดระงับหมด ไม่มีการก่อสร้างเนื่องจากว่ารัฐบาลระงับ ระงับระงับระงับการก่อสร้างทำแค่ตรงนี้ก่อน ไปเร่งรถไฟความเร็วสูง
อืม
จากส่วนที่ตรงนี้เขาอนุมัติมาแล้วเขายังทำให้ทำต่อไปอย่างเช่นเอ่อ ปากช่องเอยกลางดงเอยอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ในสัญญาที่เซ็นแล้วก็ต้องทำต่อไปมาจนถึงคลองขนานจิตรแล้วก็อุโมงค์นี้จากคลองไผ่นี่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีการประมูลยังไม่มีเริ่มสัญญาเลย ก็ให้ระงับไว้ก่อน
จากมาบกระเบามาถึงคลองขนานจิตร
อืม